구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการเพาะกล้านะคะ เพาะลงกระบะค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีอากาศดีมากเลยนะคะ จะเอาเมล็ดข้าวลงกระบะเพาะค่ะ หลังจากที่เราเอาลงกระบะเรียบร้อย เราก็จะเอามามัดรวมกันไว้ก่อนนะคะ ให้เมล็ดข้าวนั้นงอก ก่อนที่จะเอาลงแปลงในทุ่งนานะคะ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ข้าวที่เราบ่มไว้ในอุณหภูมิห้อง 2 วันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกตาออกมา เราก็จะนำมาลงกระบะเพาะค่ะ โดยเราจะนำมาเข้าเครื่องลำเลียงเมล็ดลงกระบะค่ะ ข้าวปลูก1ถุงหนักประมาณ 25 กิโล เราจะต้องใส่ลงแปลงให้ได้ประมาณ 120 ถึง 130 กระบะค่ะ ซึ่งเป็นการคำนวณไว้คร่าวๆนะคะ เพื่อให้ข้าวปลูกกับกระบะนั้นลงตัวค่ะ ตัวเลขที่เห็นด้านข้างเครื่องนี้ก็เป็นตัววัดระดับการโรยเมล็ดข้าวนะคะ ก็จะไม่ห่างหรือถี่เกินไปค่ะ พอดีพอดีนะคะ
맞아서?
วันนี้ก็ใช้แรงงานทั้งหมด 7 คนนะคะ สำหรับกระบะเพาะกล้านะคะ เราก็จะนำมาวางกองรวมกันไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำเอาผ้าพลาสติกมาคลุมไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ประมาณ 4 วันค่ะ เป็นการบ่มเพื่อให้ต้นข้าวโผล่ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยนำลงแปลงนาค่ะสำหรับอาหารเที่ยงพวกเราก็พากันมาทานอาหารที่ร้านอาหารจีนนะคะ มีหลากหลายให้เลือกทานค่ะ มีข้าวผัดแล้วก็จาจังเมียนนะคะ เป็นอาหารจีนค่ะ ในขณะที่เราบ่มข้าวไว้ 4 วันนะคะ เราก็ทำการเตรียมแปลงเพาะไว้ค่ะ ที่แปลงนานะคะ เราจะต้องใส่รองเท้าป้องกันน้ำนะคะ วันนี้แม่จินฮีจะพาเพื่อนๆมาทำแปลงเพาะกล้านะคะ อยู่กลางทุ่งนาค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็จะนำเอากล้าที่เราทำไว้เรียงเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาลงแปลงค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวคลุมไว้จนกว่ากล้าจะงอกยาวสูงแล้วค่อยเอาออกนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำไปดำค่ะ เชือกเขียว แล้วก็ทำเป็นร่องค่ะ เพื่อนๆเขาเล่นน้ำวันแต่เรามาเล่นโคลนกันค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเอาก้ามาวางแล้วก็จะเอาผ้าขาวมาครอบค่ะมันสะดวกสบายเพราะว่าเราไม่ต้องให้น้ำทุกวันค่ะ เหมือนกับเราหว่านกล้าไม่ต้องมาดูแลทุกวันก็ได้นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ 4แปลงค่ะ 4ร่อง จากนั้นก็จะเกลี่ยหน้านะคะให้เรียบค่ะลูกกูโอนกุยซะ มาดูกระบะเพาะกล้ากันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ4วันพอดีนะคะ ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ สามารถนำลงแปลงได้เลยค่ะ วันนี้ก็ใช้แรงงานต่างชาติ 4 คนนะคะ เป็นคนจีน แล้วก็โรเซีย ก็ช่วยๆกันนะคะ คนละไม้ละมือ เพราะว่า เอากระบะลงแปลงนี้ต้องใช้จำนวนคนเยอะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำนา โดยใช้เครื่องดำหรือว่า ใช้คนดำก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องถอนกล้าให้เหนื่อยค่ะ ยกมาเป็นกระบะเลยก็สามารถดำได้เลยนะคะ สำหรับเมืองไทยเราก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ สำหรับบ้านเราขั้นตอนก็คงไม่ยุ่งยากเหมือนในเกาหลีนะคะ เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะคะ ไม่ต้องคลุมผ้าก็ได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คลิปที่แม่จินฮีนำเสนอ ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์ถามมาใต้คลิปได้ค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ